พยากรณ์อากาศระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน และพยากรณ์อากาศล่วงหน้าจนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันบ้างนะคะ โดยเป็นพยากรณ์อากาศระหว่างเวลาเที่ยงของวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน จนถึงเวลาเที่ยงของวันที่ แปด พฤศจิกายนค่ะ และต่อจากนั้นก็จะเป็นพยากรณ์อากาศล่วงหน้า เจ็ด วันจนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ เริ่มกันที่พยากรณ์อากาศประจำวันนี้ บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนค่ะ แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศกัมพูชา ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเกิดขึ้นกับมีอากาศเย็นค่ะ ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาว สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องค่ะ ส่วนพายุโซนร้อนอัสนีค่ะ หรือว่าพายุระดับสามนะคะ บริเวณตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะไต้หวัน มีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงค่ะ และพายุนี้ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะ ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศแยกแต่ละภาคค่ะ ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีฝนเล็กน้อยร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นกับมีลมแรง และมีฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสกลนคร หนองคาย อุดรธานี ขอนแก่น มหาสารคาม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศหนาวค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ชัยนาท อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ส สิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีลมแรง และมีฝนร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ และภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ มีเมฆเป็นส่วนมากก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ นี่เป็นพยากรณ์อากาศระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายนนะคะ ต่อไปค่ะ พยากรณ์อากาศล่วงหน้า เจ็ด วันนะคะ ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนค่ะ โดยในช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายนนะคะ ก็ได้กล่าวไปช่วงต้นคลิปแล้วค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม พฤศจิกายน บริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกค่ะ จากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส กับมีอากาศเย็นและมีลมแรง ในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ สำหรับพายุโซนร้อนอัสนีนะคะ ซึ่งอยู่ทางเหนือของประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงในช่วงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนค่ะ โดยพายุนี้ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะส่วนจากนั้นค่ะในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เคลื่อนตัวผ่านบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางค่ะ สำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนี้นะคะ ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะมีผลกระทบกับประเทศไทยหรือเปล่าค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวนไว้ด้วยค่ะ ส่วนประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยค่ะ ในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน ขอให้เกษตรกรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศล่วงหน้า เจ็ด วันแยกแต่ละภาคนะคะ เริ่มที่ภาคเหนือค่ะ ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า มีฝนร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม พฤศจิกายน มีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน มีอากาศเย็นกับมีลมแรง มีฝนร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม พฤศจิกายน มีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางในช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีฝนร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม พฤศจิกายน จะมีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ โดยมีฝนร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤศจิกายนค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลในช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน มีอากาศเย็นกับมีลมแรงค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม พฤศจิกายน มีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีฝนร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤศจิกายนค่ะ ภาคตะวันออกค่ะ ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน มีอากาศเย็นในตอนเช้า มีฝนร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม พฤศจิกายน มีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีฝนร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤศจิกายนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม พฤศจิกายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ และสุดท้ายภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ โดยในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม พฤศจิกายนนะคะ ความเร็วลมและความสูงของคลื่นก็จะมากกว่าในช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายนค่ะ นี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศทั้งหมดนะคะ จากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนค่ะ ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ บางพื้นที่อากาศหนาวเย็นลง และบางพื้นที่ก็ยังมีฝนตกหนักอยู่ค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวบ้านและเกษตรกรทุกท่านนะคะ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันได้ใหม่ในวันต่อไป สวัสดีค่ะ